Telemedicine คืออะไร Telemedicine คือบริการปรึกษาแพทย์ทางไกล เป็นการให้บริการทางการแพทย์ผ่านเทคโนโลยีสื่อสารทางไกล เช่น วิดีโอคอลผ่านโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์อื่น ๆ ที่สามารถทำได้ ระหว่างผู้ป่วยกับบุคลากรทางการแพทย์ ช่วยให้ผู้ป่วยสามารถรับคำปรึกษาหรือรับบริการยาได้จากที่บ้านหรือที่อื่น ๆ ที่สะดวกโดยไม่ต้องมาที่โรงพยาบาล ห่างไกลไม่ห่างหมอ รูปแบบการแพทย์ทางไกล การตรวจรักษาผู้ป่วยนอก การปรึกษาแพทย์เฉพาะทาง การติดตามหลังการผ่าตัด การปรึกษาการใช้ยา การรักษาที่ให้บริการ ติดตามการรักษาต่อเนื่องผู้ป่วยที่มีอาการคงที่ การปรึกษาแพทย์อาการเบื้องต้นโดยที่ไม่ต้องมาโรงพยาบาล บริการส่งยาถึงบ้านพร้อมเภสัชกรให้คำแนะนำ ข้อดีของการแพทย์ทางไกล รับบริการยาได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ลดความแออัด ช่วยลดค่าใช้จ่าย และประหยัดเวลาในการเดินทางไปโรงพยาบาล สามารถติดตามการรักษาได้อย่างต่อเนื่อง
การแพทย์ทางไกลหรือ telemedicine ถือเป็นการนำนวัตกรรมทางการแพทย์มาใช้ในการให้บริการ โดยมีการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อให้เกิดความสุขสบายยิ่งขึ้น telemedicine จะทำให้เกิดเรื่องของความประหยัดในการเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ในเรื่องของการลดความแออัดในโรงพยาบาล เพื่อให้ผู้ป่วยมีความสุขสบายยิ่งขึ้น โดยเฉพาะผู้ป่วยที่อยู่พื้นที่ห่างไกลนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามารับบริการในส่วนการแพทย์ทางไกลได้ โรงพยาบาลของเรายังมีการให้บริการในส่วนของการส่งยากลับบ้านทางไปรษณีย์ก็ทำให้เกิดความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้โรงพยาบาลของเรายังมีการให้บริการในส่วนการแพทย์ทางไกลในหลาย ๆ ส่วนด้วยกันนะครับ เช่นแผนกกระดูกและข้อ แผนกผ่าตัดวันเดียวกลับ แผนกจิตเวช และแผนกเบาหวานความดันนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อให้สมกับวิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลของเรา คือศูนย์การแพทย์คุณภาพ คู่คุณธรรม เชี่ยวชาญชั้นนำระดับประเทศในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ขอบคุณครับ